ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง โปรดประทานปลาให้ข้าด้วย ข้าหิวเหลือเกิน โอ้ พระเจ้า ปลาแซลมอน เฮ้ย นี่มันเลรสปลาแซลมอน ว้าว ขอบคุณพระเจ้า ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
บรรยากาศ ดีมากเลย น่านั่งตกปลา หาปลาแซลมอนมากิน จะลำบากไปทำไมล่ะครับในเมื่อเรามีเลรสปลาแซลมอนรวม3รสชาติไว้ด้วยกัน <laughs> มอไซค์ผ่านจะลำบากไปทำไมล่ะครับในเมื่อเลออกรสใหม่รสปลาแซลมอน 3 in 1 ผสมพริกมะนาวเรียบร้อยเลยนะฮะเหมือนกินยำปลาแซลมอนเป็นยังไงต้องลองไปชิมดูไปกันเลยครับ บรรยากาศทุลักทุเลมาก แกะเลย มือเดียว เรียบร้อย คำแรกนะครับทุกคน ตังดังดัง โอ้โหทุกคน มันเปรี้ยวครับเปรี้ยวนำมาเลยเนี่ย ชิ้นแรกนะ ชิ้นที่สอง ใกล้เคียงใกล้เคียงแต่ไม่เปรี้ยวเท่าชิ้นแรก ชิ้นที่สาม สงสัยชิ้นแรกไปเจอมะนาวเข้าไป นี่ ก็ยังมีความเปรี้ยวหน่อยๆแหมเขาทำดีจริงๆเลย คือสัมผัสได้เลยว่าเป็นมะนาว ปลาแซลมอนแน่นอน แต่ลักษณะแผ่นนี่ ไม่เหมือนกับ TN1 คลิปแรกที่เราได้ทำไปนะ อันนี้นะ เป็นแผ่นเรียบครับทุกคน ส่วน 3 in 1 เซตแรกที่เราได้ชิมไปเนี่ย เป็นเลแผ่นหยัก
เข้ากันเข้ากัน
เดี๋ยว เปรี้ยวมาก อันนี้ ถ้าคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวนะ ยังไม่ผ่านรสนี้สำหรับตัวผมนะ ใครชอบก็ชอบนะแต่ว่า ส่วนตัวแล้ว มันก็ไม่แย่แต่ก็ มันเปรี้ยวไป เนี่ยเปรี้ยวไป เรารู้สึกว่า เล 3 in 1 เล 3 in 1 คลิปแรกที่เราทำไปอร่อยกว่า อันนี้รู้สึกว่ามันเปรี้ยวไป รสชาติมันเหมือนแบบกินมะนาวเหมือนกินเปลือกมะนาวงั้นเลย เนี่ย แต่ มัน คือเราก็เคยกินปลาแซลมอนมาเยอะนะ ดมดูแล้วไม่รู้ว่ารส ไอ้กลิ่นปลาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ มันยังไม่ชัดอะ กลิ่นปลามันยังไม่ชัด แต่กลิ่นมะนาวเนี่ยชัดเจนที่สุด มะนาวพริกเนี่ยชัดเจน พริกนี่มีลักษณะเหมือนพริกที่โรยเนี่ยเหมือนลักษณะเหมือนพริกมาม่าเลยเนี่ยเหมือนพริกมาม่าต้มยำอ่ะ เหมือนกินพริกกับมะนาวแต่ว่า ปลาทู ปลาแซลมอนเนี่ย มันยังไม่ชัดแซบซีดไหมมันก็ซีดอยู่ มันก็เปรี้ยวอยู่ คน อ๋อ หั่นผิดทางนี่ ก็กินได้แต่ไม่แย่ พอกินได้แต่ไม่แย่แต่ถ้าคนที่ชอบเปรี้ยวสำหรับสาวๆทุกคนที่ ชอบทานเปรี้ยวอยู่แล้วก็โอเคผ่านเหมือนคุณได้กินยำปลาแซลมอนแบบนั้นเลยแต่รสชาติของปลาแซลมอนเนี่ยมันยังไม่ชัดจะให้มีกลิ่นคาวปลาออกมาเลยเหรอก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกคน ต้องเข้าใจด้วยนะ ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางท่านอาจจะถูกปากเพื่อนๆหลายคนอาจจะชอบ แต่สำหรับตัวผมแล้ว ถือว่าไม่แย่ พอกินได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ CWM2 ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอตัวไปจับปลาแซลมอนก่อน